สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับผม คนหล่อคนเดิมคนเดิมครับผม สร้างพื้นที่ อยากผมหยอกนะครับ ผมอยู่ในเกมมือถือกากๆสักเกม ให้ผมทำอะไร ลงน้ำเลย โอ้ ทำเพื่ออะไรวะ โอเค เขาบอกว่าให้เรา ตัดไม้ โอเค ไอ้นั่นมันเกมกากๆที่เพิ่งเคยเล่นเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วเลย แต่ช่างมันช่างมันทำอะไรได้ก็มัน ทำให้เรา เออ มีน้ำวนเวียนอะไรก็ไม่รู้ ต่อไปต่อไป อันนี้ก็มีทำให้คน ทำก็เราว่าให้ใจก็โอ้โห เราจะตัดโอ้ยทางนี้อะไรอ่ะ อู้ทางทำทองแดงนะครับ ซึ่งจากนั้นเราก็จะตัดไม้400นั่นแหละ เออตัดให้หมดสิ เกมนี้แบบ เฮ้ยรำคาญดีกว่าวะ เออพอแล้ว กินเลย ไปเลย Yes sir เอาไม้3อันแรกได้1อัน ทดสอบในการตัดไม้ป่านี้ให้หมดเลย ทดสอบ แล้วก็อย่าบอกว่าแถม ไม่ครบเลย อันนี้แบบอัตโนมัติใช่ไหม เอออัตโนมัติ ตัดไม้ต่อไป โอ้ย เอาไม้เบอร์ ตัดเข้าไปครับ คือพอดีว่าว่างมาก ว่างเกินว่างเกิน ตัดต่อไป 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 โอ้ยตัดจนรากงอกแล้ว เดี๋ยวกูทำอย่างอื่นอยู่ขอร้องล่ะ ตัดต่อไปตัดต่อไปเออประมาณนี้ก็เพียงพอ เดี๋ยวให้หมดเลย มาตะครับโอ้มาตะครับไม่พอ ที่เหลือไม้ทำไม้สวนโง่โง่ ตรงนี้จะอะไรอ่ะอ๋อ มีสิ่งไหนให้เขา เนี่ยเอา คุณเรียกว่าไม้แปรรูปดีกว่าอย่าเรียกว่าทองแดงเลยคือเนี่ยอันนี้ก็มันก็บอกอยู่เนี่ย บอกอยู่เลยเกี่ยวอะไร นี่ไม้แปรรูปไม่ใช่ทองแดงไอ้โง่ โอเคเอาไม้แปรรูปนี้ทำให้เป็นเหล็ก สู้เลยสู้ โอ้ได้เหล็กก็ดี เหล็กกับหินนะ เออเหล็ก แล้ว เอามาให้แค่นี้ โอ้โห คือต้องอดทนกัดฟันตัดจนทั้งวัน นี้เลย แล้วเอามาใส่ เออครบแล้ว ทำต่อไป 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 สกุลเงินเราก็มีเยอะขึ้นนะ มีทั้งเหล็ก มีทั้งแปรรูป อุ้ย อีกแล้ว ถ้าขุดไปมีอะไรไหมอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีเลยเลย เออ อุ้ย อะไรวะ ไม่น่าเลยอะ ไม่เป็นไรครับ คนเราก็ผิดพลาดกันได้ ไอเวร ขุดหินต่อ เซ็งมาก และมึงให้กูเก็บหิน 78 73 อ่ะ เออ เออ ก็ดีเพอร์ซิกนะเนี่ย มา มาดิ เพาะ นี่ไง นี่เหล็กอะ เหล็กมันคืออยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ดีดีดี ฉันเห็นอะไรอะ ผมไม่มีเน็ตอะท่านผู้ชมอะ อุ้ยมันใช้เหล็กแล้วก็อะไรตัง ตังกูได้มาจากไหน ตังกูสักคำเนี่ย โอ้ย ทำอย่างนี้ไปแล้วครับผม กระเทาะหินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาตามจำนวนที่มันใกล้ที่สุดแล้วกันคือ 50 โอเค ได้ทำเหล็กสักทีนะ ผมเชื่อว่าเราเอาหินนี้ไปทำเหล็กแน่นอน เพราะว่าหินมันมีส่วนผสมของแร่ธาตุเยอะมากๆ ใช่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  แน่นอน ต่อไป ไม่มีคนเลยนี่หว่าไม่สังเกต โอ้ย ทำไม เยี่ยมเลย โฆษณาทับส้นตีนอะไรเนี่ย โอ้ย สู้เลย แทก easy อ้าว ไม่ได้เหล็กเลย เมื่อกี้ตัวแรกยังได้เหล็กเลย โอ้โห โอ้ ตั้ง 60 อัน ถามว่าทำอะไรอะ แล้วข้างบนตั้ง 100 อัน เราเก็บตามที่เขาบอกได้ 100 อันเลยเหรอวะ นี่เราจะได้อาวุธด้วยตอนนี้เนี่ย อะไรอันนี้ แต่เราไม่มีเหล็กไง เราต้องทำเหล็กก่อนแล้วค่อยทำอาวุธ ซึ่งนอกจากเราขุดหินเราต้องขุดไม้ด้วยนะ ผมไม่ได้กดตัด โอ้ สับภาษาไทยติดลบเลย เวน อะไรอะไร โอ้ย รีฟิล วอเตอร์คามอน โอ้ คือกะไว้ใช้ ชาติหน้าเลยนะ เขาเล่นเกิดแล้วเห็นเปล่านั่นน่ะเขาเล่นน่ะ เขาเล่นน่ะ เห็นเปล่า เออ นี่แน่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  ตัดไป ตัดเข้าไป ได้ประมาณ70ก็เพียงพอแล้ว ตัดเข้าไปตัดเข้าไปเออ10ได้แหละ พอแล้วกูไม่เอาไม้แล้ว เออ ลงมาก็ลงสุดนะครับแต่ว่าเสียดายที่คือสำคัญโทรศัพท์ของไม่สำคัญ ไม่ได้สำคัญนะ เรียกว่าทศวรรษที่21นะ นี่ ไป ไปกลับไปโอ้ย เดี๋ยวความตาย มาตั้ง หมอกมากูแล้ว มีวี่แววขาขึ้นมาแล้วนะ แต่ใกล้เคียงเดี๋ยวนะ เราก็อาจจะมีแคปซิตี้เอ้ย ไม่สร้างกันเหรอโอ้โหขุดไม้กับหินคิดดูโคตรโหดเอาดิ เอาแล้วไงต่อ ได้ทำเครื่องนี้ได้ แต่จากนั้น คือกูต้อง เอาอีก50 60 10 จะได้50เพราะว่าเอ้ยไม่ใช่ สี่สาคอ 98ก็พอ ผมข่าวคำนวณเก่งคณิตมาก ตอนนี้เราต้องการอีกประมาณ 138ก็เพียงพอแล้ว เอาอีกประมาณคูณ2 เอ้ยคูณ3โอ้พอดีเลยเริ่มได้โอ้ย อย่าถึงสิ เริ่มเลย นี่ได้แล้ว ว่าแล้วเห็นไหม เขาต้องการอีกหมาสุดติด อ๋อมาสุ่มนี่เองเมื่อกี้ได้ไหมตอนนั้นได้หินนี่ได้อีกแล้ว โอเคพวกเกาหลีนี่ก็ได้สุ่มๆไปในนั้นนะ โอ้ ของที่มันแบบโอ้ ผมว่ามันคืออิฐมากกว่านะ ผมไม่มองเป็นเหล็กอ่ะมันเหมือนเหล็กที่เป็นเหล็กเขาดัดที่ไว้สร้างก่อสร้าง แต่ผมมองเป็นอิฐแล้วกันนะเพราะว่าให้ดูเข้ากัน ไม่น้องไม่ น่าก็เหมือนอิฐนะ มองไปมองมาก็เหมือนอิฐแต่มองอีกแบบนึงก็เหมือนไม้เอ้ยไม่ใช่เหมือนไม้สิเหมือนกับเหล็กแท่งอ่ะเออ เอาอย่าบ่นเยอะครับใช่ อย่าบ่นเยอะนะครับ เลือกสกินอื่นได้ไหมเนี่ยนอกจาก3อย่างเนี่ย โอ้ เฮ้ย อะไรเนี่ย อัปเกรด pickaxe เฮ้ย ที่ ลืมไปดู เฮ้ย อัปเกรด pickaxe เหรอ ใจนะ ว่าน่าสน น่าสน สูงคิดว่าน่าสนหรือเปล่า pickaxe ใหม่เลยนะเว้ย ค่อนข้างจะดีเลย นะ ลาลาลา คลิปนี้ข้าจะเงียบ เพราะอะไรรู้ไหม กูไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เพราะทุกคนกูคลิปไปแล้วกันนะ โอ้ไม่ละฟัน โอเคเรียบร้อยฮะ นี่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  ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมหรือเปล่า เสียงเกมมันดังมากเลยนะ ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้ยินเสียงผมแน่ๆเลยอ่ะ ต้องใกล้ๆอย่างนี้ โอเค ใกล้ๆอย่างนี้นะ โอ้ มันใกล้ตามากเลยอ่ะ เฮ้ย quest สำเร็จว่ะ อะไรวะ เคลมอะไรไม่รู้ อ๋อ กูเคลมนี้ได้ มันก็จะได้กล่องเวนี่ โอเค โอเค มันก็ดูดีนะ ก็เราเก็บอันนี้ไปเรื่อยๆ มันจะได้เองแหละ กดต่อไป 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 โอ้โห เวน ไอเวน หยุดอยู่นี้ หยุดอยู่นี้ กดต่อไป กดต่อไป กด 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 ได้ 112 แล้ว เฮ้ย ไม่เอา จะทำเหล็ก เอ้ย ไม่ได้เหล็กสิ ปูน เพื่อเข้ากับวัดไอ้นี่ อะไร ได้มา 20 โอ้ย เบ็ดกูจะหมด โอ้ย โห หัวควายเอ้ย โทษทีครับ โทษทีนะ เมื่อกี้คำหยาบแรงไปนิดนึง ไม่รู้แรงหรือเปล่าแต่ ตังอ่ะ อยากได้ตัง เอ้า อะไรต่อ กูตั้งใจเหล็กตั้ง 20 กว่าอันเลยนะ ในการทำ pickaxe ก็สมควรแล้วดู pickaxe มันดู มันคุ้มกว่าไหม มาแล้วไอ้หนุ่มมา สักทีหนึ่งดิ เออ ตีที่เรียกใครใหญ่ไอ้น้อง รวยด้วยนี่ โอ้ย แม่งมันเดินแบบลำบากมากเลยอ่ะ ที ประมาณอีก 10 โอ้ย ขาดอีกตั้ง 2 อัน อีกนิดนึง ปึ๊บ แล้วก็อีกนิดนึง ขุดไปเลย โอเค น่าจะครบแล้ว นี่ไง ครบแล้ว มาที่เหลือก็ขุดหินแล้วกัน และอีกไม่นานก็จะครบ yes ครบแล้ว ไป อัปเกรดเลย โอ้ my god อัปเกรดเวล 2 เดี๋ยวทดสอบ เฮ้ย what the fuck ผมไม่มีเน็ตนะเว้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่มีเน็ตได้ไงอ่ะ ไม่ได้นะ แต่ว่าไอ้ชาย มีเน็ตได้ไงอ่ะ ไม่จริง ไม่จริง อุ้ย อันต่อไปเท่าไหร่ โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ต้องอัพเวลอีก <sighs> รันทดกับตัวเองมากมาก การเหล็กอีกเท่าไหร่เนี่ย เอามา ไม้มึงมา ขุด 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 นิ้วงอกแล้ว นิ้วงอกสักตัว เฮ้ย ตั้งการตั้งนี่สิ ได้มาชิวๆ นี่เลยเวลา เฮ้ย แล้วก็เอามาอีก 80 ใส่เลยไหม ผมต้องการที่จะทำไอ้นี่ให้สวย ขาดอีกหลายอันเลยอะ ขุดไปนี่เลย เพราะว่ามันได้ นี่ นี่ ขุด ขุดเข้าไป ขุด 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 ขุดต่อไป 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 ประมาณนี้ก็พอ ต้องการอีก 50 ว่าแล้วไม่พอ เอามาอีก เออ ห้าแล้ว ครบแล้ว มาเลย อะไร ฟาวคอย เทรล อะไรวะ โฟโลคอย ตามเหมือนกัน คือตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม อะไรเพิ่มแล้ววะ มันต้องการ 100 มันได้ที่ฟาร์มตังค์แน่ๆ เลย ดูสิครับ ฟาร์มตังค์ นี่ โอ้โห ดีนะ ผมตรงนี้วิ่งได้เยอะ เออ นี่ ตรงนี้ ครบ 100 ยัง ครบ 100 เลย เออ ครบ 100 แล้ว ไปกันเลย เย้ อุ้ย เฮ้ย มาจากไหน เน็ตเกย์ ไอ้เงย ขี้โม้ เชื่ออะไรเนี่ย นี่คือเว็บออฟไลน์นะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตในการทำสัตว์เลี้ยงนี้ได้ โอ้ what the fuck 400 มึงเอาทำส้นตีนอะไรวะ โอ้โห โอกาแบบ ทำ กูฟาร์มจนรากงอกแล้วมั้ง ฟาร์มไม้มันก็ได้ ขยายอาณาเขตบ้าง มัวแต่ฟาร์มตรงนู้นเยอะเกิน ฟาร์มตรงนี้บ้าง เออ ให้ฟาร์มมันให้พอแบบ นี่แหละ ฟาร์ม เออ ให้พอแบบ เออ นี่ เอ้ย นี่ไง อะไรอะ เอ้ย นี่ไง เรา เฮ้ย ได้ 5 บาท แต่ถ้าในชีวิตจริงมันมี มันก็น่าจะดีนะ เก็บหินข้างทางมา 40 ก้อน แล้วก็ให้ชายแปลกหน้าได้ 5 บาทนั้นนะเว้ย เอพิก โอเค เราต้องกด โอ้ กอบลินเกิดอีกละ หาไว้อีกแล้วเรา แต่เราไม่สนใจนะ เราพยายามขยายให้กว้างขึ้น ใช่ ต้องขยายให้กว้างขึ้น กูก็ชอบติดตรงป้ายเว้ย เออ นี่ อุ้ย อะไรอะ โอ้ น่าสนใจว่ะ อย่าบอกว่าจะมีดาบเลยนะ ไม่น่าสนใจว่ะ ไหนดูสิ นี่ โอ้โห เอา pickaxe เจาะหน้าทีละแตกเลย สมบัติของเรา นี่ นี่ ฉันไม่รู้หรอกว่ากี่นาทีแล้ว เฮ้ย อัปเกรดต่อไปแบบ มันไม่ใช่หินแบบหินอันเนี้ย มันหินอีกแบบ แบบสีอีกสีนึงเลยอะ โอ้โห Find treasure Find treasure ตามล่าขุมทรัพย์ สมบัติอะไรสักอย่างนะ น้องแก เฮ้ย หิน 400 มึงเอาไปทำส้นตีนอะไรวะ ฟาร์มยาวๆ ถ้างั้นค่อยตัดไปตอนที่เรานั้นฟาร์มหินเสร็จละกันนะ พอดีมือซนนะ อ๋อ มันดูอย่างนี้ได้นี่หว่า อ๋อ นี่อะไร อ๋อ นี่ก็จะบอกว่าตรงนี้ใช้เหล็กนะ ใช้ชูๆ ไปเนี่ย เออว่ะ ให้กดตรงนี้ What? หนึ่ง achievement อะไรก็ไม่รู้ Defense Force 9 ปลดล็อกพื้นที่ไปแล้ว 16 ที่ มีหนึ่งสกิน ไม่มีอะไร ไม่มีคอสตูม ไม่มี Corporation Coin ไม่มีการตาย ไม่มีสำเร็จ challenge อะไรอย่างนี้ สปอร์ต โอ้โอ้ ชิบหาย ไม่น่ากดเลยเมื่อกี้ โอ้ ดู achievement หน่อย coming soon อันนี้ coming soon เฮ้ย เดี๋ยว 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 อย่าบอกว่าเริ่มใหม่ อย่าบอกว่าเริ่มใหม่ ขอร้อง อย่าเริ่มใหม่ อย่าบอกว่าเริ่มใหม่ โอ้ ตกใจหมดเลย เออ ตกใจ ตกใจ นึกว่าเริ่มใหม่อะ มือซนนั้นเราอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค โอเค ดีนะไม่เริ่มใหม่ ร้องไห้เลยนะ เฮีย ตรงนั้นแม่งมันแค่แป๊บเดียวแบบ10 นาทีอย่างเงี้ยแม่งกูเล่นไป2 ชั่วโมงยังรู้บอกไว้ก่อน ถึงแม้จะโอเวอร์ไปหน่อยแต่ก็พูดจริงอะแต่แม่งแต่นานนะ แต่นานจริงนานจริง ต่อไปขุดอีกแล้วเอามาที่ไม้หินบอตัดหินต่อไปเออเนี่ย ห้าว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 เหรอเออ อย่าสู้กับคนห้าวอย่าคนสู้คนที่มีอาวุธ โอเคปะ โอเคตามที่ผมบอกเมื่อตอนนั้นนะ ก็มาตอนที่ฟาร์มเสร็จแล้วละกันนะ อีกนิดเดียวอีกแค่79จะเสร็จแล้วโอ้บัตรคอม โอ้ my god นิดเดียวนิดเดียวโอ้ยฟาร์มหินต่อไปครับก็จริงเราไปปลดล็อกเลยก็ได้แต่แบบทีเดียวเลยไงเออ แต่เราต้องเอาแบบทีเดียวเลย เอาไว้ โอเคก็อุ๊ยเสร็จแล้วว้าว โอ้ my god ลำเลย200แรก ไปแล้วต่อไปคือ โอ้ ไม่พอไอ้วินโอ้นึกว่าแบบครั้งเดียวอ่ะไม่รู้อ่ะ ก็ว่าอยู่แม่งตั้ง400แม่งนึกว่าแบบ2ต่อ โอเคกูจำไว้เลยว่าความหมายอะไร คือครั้งเดียวเลยไม่มีการแบบ2ต่อ หรือแบบตัดไม้สองครั้งไม่มี คืออันเดียวคือจบเลยตามนั้นคือจบ เฮ้ยมาเสียเวลาความเห็นต่ออีกแล้ว เฮ้ย ฟาร์มต่อไปครับฟาร์มต่อไปโอ้ย เอ้ย วัตคอมบัวปัตคอม เทรดไม่เทรดไม่เทรดอะไรทั้งนั้น นาน้องแคร์ อยากได้เสลียงมันน่ารักแต่ไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะ โอ้ยตัดหินต่อไปเนี่ยบอกแล้วตัดหินเนี่ยเห็นไหมศัพท์ภาษาไทยโนหนึ่งบอกไว้ก่อนเลย โอเคครบสักที โอ้ what the fuck what the hell โอ้ยโอ้ย ตู้เย็นใหม่ Found the portal rune โอ้ตามหา rune portal อะไรเนี่ย โอ้ยไม้มันครบเลย ไม้มันสี่ แล้วก็อีก โอ้ย โอ้โหมัน40มันก็แป๊บเดียวอะ ฟังนะ มันก็แป๊บเดียวแหละมันไม่เยอะแม่ง400นั่นนานจริงงั้น ก็ทำต่อไปครับทำต่อไป โอเคครบแล้วไป กูว่าละ นี่ไง โอ้ย มาอีกแล้ว โอเค แต่แป๊บเดียวนะ โอ้ย ตกน้ำ เดี๋ยว แจ้ เฮ้ย ไฟเท่านี้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ คือกูต้องอะไรเนี่ย อุ้ย ใช้เยอะอะ อะไรวะ โอ้ ว้าว Amazing เดี๋ยวนะ หินสีฟ้า โอ้ พระเจ้า แล้วกูหาหินสีฟ้าได้ที่ไร ได้ที่ไหนกันครับ บอกฉันมาสิ บอกข้าพเจ้ามา นี่ฟาร์มตังค์ได้ เฮ้ย เกือบจะเทเว้ย แล้วไง อ๋อ เออว่ะ ฟาร์มตังค์ได้ เฮ้ย ได้เป็นร้อยเลยอะ เออว่ะ ดีดี กูว่านะ ตรงนี้อาจจะทำหินสีฟ้าก็ได้ โอเค ฉันจะลองเก็บตังค์ดู เอานี่ไปเทรด ได้มา 5 บาท แม่งลองทดใช่ไหม ได้เหล็กอีก 20 อัน เจริญ ไม้แพลงอีก โอ้ย ตัดไม้ก่อน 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 ไม้แม่งขวางตรงนู้นอีกอะ คือแบบ ฉันจะไปเอาอัพอะไรก่อนนะ ทำภารกิจล้วนเลยตอนเนี้ย คือแบบ อ๋อ นี่พามา 10 นาทีกว่าๆ แน่ๆ เลย ใช่ป่ะ อาจจะใช่ก็ได้ ไม่รู้แหละ ทำไมแพ้เลย โอเค ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ แต่ใช้อะไรเยอะไปก่อน ขอใช้อะไรเยอะ นี่ ดูสิ โอเค สัก 30 อันก็พอดีแหละ ที่เหลือก็ฟาร์มหิน ฟาร์มเอาหินไปแลกเป็นตังค์ทีละ 5 บาท Depressing เลยกันทีเดียว แล้วก็เอาหินพวกนี้ไปตามมานี่อีก โอ้ย โอ้ย อะไรตี อะไรตี อ๋อ อ๋อ เหี้ย ก็เวน เวน นี่ นี่แน่ นี่ นี่ อ่าฮะ easy win easy win เลย จ้าจุ๊บ ตัดต่อไป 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 ตัดต่อไปนะ เฮ้ย no no bro no stop เอาเป็นว่าเขาขอพอหอมปากหอมคอประมาณเท่านี้ก่อนนะ เราเล่นไม่ได้เยอะเลยนะ ก็ประมาณนี้ก่อน กูเหนื่อยพอแล้ว กูเวลาโอเค กูอยากนอนมากเลยอ่ะ โอเค ก็บอกไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ